สวัสดีครับก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Lifestyle by ยุทธนะครับที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อมิจฉาชีพมาเตือนภัยพวกสินเชื่อออนไลน์ต่างๆที่เป็นพวกมิจฉาชีพนะครับนะ ก็มาถึงเรื่องของวันนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงเรื่องการแจ้งความนะครับที่พี่ๆน้องๆนะครับนะได้ทักผมมาเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้อ่านเนี่ยนะครับนะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งความทั้งนั้นเลย ว่าถ้าเราเนี่ยเพิ่งโดนมาเนี่ยหรือว่าโดนกันมานานแล้วเนี่ยแล้วมาเจอคลิปผมเนี่ยแล้วอยากที่จะหยุดอยากที่จะบิดมันนะครับ แล้วก็อยากจะไปแจ้งความ การแจ้งความมันมีผลดียังไงรู้ไหมครับนะมีผลดีต่อพี่ๆน้องๆเราก็คือนะแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะว่ามันมีการโทรทวงข่มขู่ไปทั่วเลยนะครับโทรไปหาทั้งญาติพี่น้องเลยนะครับเพื่อนที่ทำงานอย่างเงี้ยหัวหน้าอย่างเงี้ย แย่เลยนะครับแล้วก็ทางข้าราชการด้วยเนี่ย แย่หนักกว่าเดิมนะครับ นะ หรือใครที่ทำงาน เกี่ยวกับรับข้าราชการ ข้าราชการเป็นครูเนี่ยนะครับ ยิ่งอยากได้ใบพวกนี้เลยนะครับก็อาจจะเอาใบเนี่ยที่ลงบันทึกประจำวันการแจ้งความที่ตำรวจสภ.นั้นๆเนี่ย เอาไปให้ทางผอ.อย่างเงี้ยครับนะ ยืนยันเนี่ยว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนผิดนะครับเราไม่ได้เอาชื่อเขาไปค้ำประกันแต่เราต้องอธิบายเขาด้วยว่าเนี่ยสาเหตุมันมาจากพวกมิจฉาชีพพวกนี้ นะครับ มันแฮ็กข้อมูลทางมือถือเราไปหมดเลยนะครับ ตอนแรกที่เราสมัครเนี่ยเราอนุญาตให้เข้าถึงแอปต่างๆในมือถือเราได้หมด นะมันซวยกันตรงนี้แหละนะครับมันถึงได้เบอร์มือถือ นะฮะที่เราบันทึกไว้ในโทรศัพท์เราเนี่ยเป็นร้อยๆเบอร์เนี่ยแล้วมันโทรไปทั่วเลยหาว่าเราเนี่ย เอาชื่อพวกเขาเนี่ยไปค้ำประกัน แต่ตามหลักการแล้วที่ผมเคยพูดอยู่หลายๆคลิปนะครับ มันไม่สามารถที่จะเอาไปค้ำประกันกันได้โอ้โหเป็นร้อยๆคนได้ขนาดนั้น ตามหลักการการกู้หนี้ยืมสินต่างๆเนี่ยมันค้ำกันได้แค่2คนเท่านั้นแหละตามหลักนะ แล้วก็จะบอกด้วยว่า อธิบายให้เขาฟังหน่อยพวกเพื่อนๆที่ทำงานเราฟังหน่อยว่า จะเอาไปค้ำกันได้ยังไงอ่ะเป็นแค่ชื่อเล่นและเบอร์มือถือเนี่ยเหรอมันไม่ใช่ ถ้าการค้ำกันจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้พวกชื่อจริงนามสกุลจริงไม่เชื่อ ให้เขาถามดูได้เวลาพวกมันโทรมาทวง หาว่าเราเป็นคนค้ำเนี่ยบอกว่าเอ้ยชื่อเล่นมันค้ำได้ด้วยเหรอแล้วชื่อจริงผมชื่ออะไรนามสกุลจริงผมชื่ออะไร มันตอบไม่ได้หรอกครับนะฮะมันก็จะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ่ะแล้วก็จะพูดว่าเอ้ยไม่รู้แหละ นะก็เนี่ยใช้ชื่อเนี่ยมาค้ำนะใช้ชื่อคุณมาค้ำนะไม่ต้องมาสนใจนะครับนะ ว่าพวกเราเนี่ย นะไม่ได้เอาชื่อใครไปค้ำประกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นที่เขาโดนกันมาเนี่ยแล้วอยากที่จะไปแจ้งความอยากที่จะยุติการจ่ายต่างๆนะครับ นะ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมเคยบอกไปบ่อยๆว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย เราโทรไปหาที่สภ.ก่อนเลย search ใน Google ก็ได้ว่าสภ.เนี้ยเบอร์อะไรนะโทรเข้าไปหาร้อยเวรปรึกษาก่อนเลยนะครับ ดีกว่าว่าเราเสียเวลาไปฟรีนะครับบางคนก็ลางานอย่างเงี้ยมันเสียเวลานะครับถ้าเขาไม่รับแจ้งเนี่ย ถ้าไม่รับแจ้งอ่ะ บางครั้งบางคนเนี่ยคิดเลยนะ ผิดมาตรา157หรือเปล่าครับนะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ระวังไว้ด้วยนะครับนะสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ลองโทรหาเขาก่อนว่าเราต้องบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เราเนี่ย บางคนก็ยอมรับเลยนะว่าเราเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะครับ แต่ตอนแรกมันบอกว่า91ถึง180วันเราพูดตามตรงไปเลยนะ แต่ทำไม7วันเขามาทวงแล้วแล้วหนูก็จ่ายไปแล้วเนี่ยหนูคิดว่ามันจะจบแต่มันไม่ใช่ มันเสือกโอนมาให้หนูอีกพี่ แล้วดอกมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จะให้หนูทำยังไงเนี่ยเราอันนี้หมายถึงว่าตอนที่เราโทรไปปรึกษาเขานะว่าเราเนี่ยจะต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วพอหนูไม่จ่ายอย่างเงี้ย มันโทรทวงข่มขู่ญาติพี่น้องหมดเลยอ่ะทั้งขู่ฆ่าบอกว่าจะลงพื้นที่บ้างแหละจะให้ส่งพนักงานลงมาทวงหนี้นะครับขู่ฆ่าขู่วางเพลิงไฟไหม้บ้านต่างๆนะครับ หลักฐานพวกนี้ นะครับเราสามารถบันทึกเสียงในโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ที่ถามกันมานะครับว่าจะเตรียมอะไรไปบ้างเบอร์โทรที่มันโทรเข้ามาแต่จริงๆเอาเบอร์โทรไปให้เขาเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะโทรติดต่อได้หรอกแต่เราต้องเอาหลักฐานพวกนี้เป็นเบอร์โทรพวกนี้เอาไปให้เขาดูด้วยแคปไว้นะแต่ละเบอร์ แล้วก็มีการประจานมันประจานแน่นอนนะครับใครถามผมว่าเอ้ยมันจะประจานเมื่อไหร่กี่วันมันถึงจะประจานผมตอบไม่ได้นะครับต้องขออภัยจริงๆ บางครั้งเนี่ยเราไม่จ่ายมันวันสองวันเนี่ยมันก็ประจานแล้วมันจะประจานทางไหนบ้าง ประจานทางเฟซนะครับทางไลน์เพราะว่าเราอนุญาตให้เข้าถึงแอปเราได้เนี่ย มันสามารถที่จะรู้เฟซเราได้ว่าเฟซเรา เล่นเฟซไหนชื่ออะไรนะครับแล้วมันก็จะทำเฟซปลอมเป็นเฟซอวตารเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เอารูปภาพเราอะที่เราสมัครไว้เนี่ยถืออย่างเงี้ยถือบัตรประชาชนแบบเนี้ยนะครับไปตัดต่อนู่นนี่นั่นหาว่าไปค้ายามั่งนะเป็นโสเภณีมั่งนะครับแล้วก็มีรูปอวัยวะเพศตัดแปะมาตัดต่อกันรวมมา ไปคอมเมนต์ที่เพื่อนของเราที่โพสต์ของเพื่อนของเรานี่นะครับอันนี้คือทางเฟซนะที่จะประจานแต่เราก็ไม่ต้องกลัวตั้งสติแล้วนะครับนะให้เพื่อนเราเนี่ยแคปภาพส่งมาให้เราหน่อย เราจะได้เอาภาพนี้ เป็นหลักฐานนะครับเพราะว่ามันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับสามารถยื่นให้ตำรวจได้เพื่อ เพิ่มน้ำหนักในการแจ้งความลงบันทึกประจำวันให้เราได้ นะครับ2ทางไลน์นะครับทางไลน์คือมันสามารถรู้เบอร์พวกเราได้หมดถูกไหมครับมันก็จะ add เบอร์เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับแล้วก็เอาภาพพวกนี้ส่งไปให้เพื่อนเราหรือในกลุ่มไลน์อะไรประมาณนี้นะครับส่งไปแบบนี้นะครับอันนี้คือการประจานแบบที่2นะครับเราก็บอกเพื่อนเราได้นะแคปมาให้หน่อยนะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นพวกสินเชื่อมิจฉาชีพเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราพยายามบอกเขาหน่อยนะครับ นะก็เอาภาพพวกนี้แหละ ไปให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางร้อยเวรเขานะครับนะพยายามอธิบายเขาหน่อยนะครับ เพราะว่า บางที่เขาอาจจะไม่รับแจ้งความเขาอาจจะให้คำปรึกษาเรามานะครับว่า พวกนี้ไม่ต้องไปรับโทรศัพท์มาเลยปล่อยเปลี่ยนเบอร์จบนะครับ ไม่ต้องติดต่อกันเลยแล้วก็บอกญาติพี่น้องเนี่ยไม่ต้องรับสายไม่ต้องอะไรเลยอันนี้คือตำรวจเขา ให้คำปรึกษามาแต่จริงๆแล้วเนี่ย หลักการของเราเนี่ยคือเราต้องการใบ ลงบันทึกประจำวันในการแจ้งความถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันสำคัญกับเราในบางคนเนี่ยสำคัญมากเพราะเราต้องไปยื่นให้ทางหัวหน้างานนะครับให้เพื่อนพี่น้องดูหรือไม่ก็โพสต์ลง Facebook นะครับ หลายๆคนเนี่ยส่งมาให้ผมหมดเลยโอเคผมก็ดีใจนะครับว่าแต่ละคนเนี่ย นะผมยอมรับเลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาเขาไปแจ้งความแล้วเนี่ยเขาได้ใบพวกนี้มาเนี่ยเขาถ่ายรูปลงโพสต์เฟซว่า เนี่ยนะถ้าใครทักแชทไปยืมตังค์อย่างงู้นอย่างนี้มันเป็น มิจฉาชีพในการแคปรูปเรามาลงโพสต์นู่นนี่นั่น มันเป็นมิจฉาชีพนะเราสามารถบอกได้แล้วเราก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเราด้วยเห็นไหมเราได้ไปแจ้งความมาเพราะเราไม่กลัวว่าเราจะผิดกฎหมาย ผมบอกตรงนี้เลยนะครับเราไม่ผิดกฎหมายนะครับนะฮะมีแต่พวกมันเนี่ยที่จะขู่มาฟ้องศาลจะส่งจดหมายมา จดหมายอะไรอะเกี่ยวกับศาลอะไรเนี้ยจะติดหนี้เครดิตคุณจะเสียเครดิตบูโรคุณจะเสียมันไม่ใช่อย่าไปฟังไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้ามันถูกกฎหมายจริง เราเอาเงินไปหามันสิมาเดี๋ยวจะไปใช้หนี้ที่บริษัทให้บริษัทอยู่ที่ไหนมันก็บอกมันก็อ้ำอึ้งไปเลยเปลี่ยนเรื่องคุยนู่นนี่นั่นต้องคุณต้องโอนนะคุณมาไม่ได้นะ มีมาตรการว่าโควิดต้อง ระวังป้องกัน ไม่ต้องสนใจเห็นไหม แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นสินเชื่อที่ผิดกฎหมายคือไปหาตัวไม่ได้ว่างั้นเถอะ นะครับ เราต้องมีสตินะครับ เราต้องหยุดจ่ายทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับที่เราจะไปแจ้งความกันได้ที่เราต้องเตรียมตัวไปแบบนี้ นะครับนะก็ฝากพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับนะ ต้องมีสตินะครับเราก็ค่อยแก้ปัญหาไปทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้นะครับมีหลายคนที่ยังกลัวอยู่ผมก็ให้กำลังใจนะครับใจเย็นๆถ้าเรากลัวเนี่ยแล้วเราไปหาเงินมาจ่ายจะจ่ายให้มันจบๆเลยพี่ หนูไม่อยากให้มันไปรบกวนคนอื่น แล้วถามว่าจะจ่ายให้จบเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์มันถึงจะจบอ่ะ บางครั้งจ่ายมันเงินไปปุ๊บเฮ้ยแล้วบอกว่าอ้าวถ้ามันพูดมาว่า ยังไม่ได้รับเงิน อะไรเงินโอนอะไรเลยอย่างงู้นอย่างนี้เอ้าเราไม่แย่เหรอ คุณต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพมันเป็นโจร นะครับ นะ สัจจะไม่มีในหมู่โจรจำไว้นะครับนะ ต้องให้ระวังกันนะครับนะ ผมพยายามเตือนหลายๆคลิปอันนี้ก็เป็นการแจ้งความง่ายๆนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับ นะบางคนนะครับ ไปแจ้งความสภ.นี้ไม่รับแจ้ง เขาตัดปัญหาเลยนะครับโอ้เสียเวลาว่ะไปสภ.อื่นรับแจ้งครับ นะฮะ อันนี้ก็คือการแก้ปัญหาคือไม่อยากคุยนานไม่อยากอยู่นานน่ะรำคาญถ้าเขาไม่เข้าใจเราเนี่ยญาติพี่น้องเขาไม่โดนบ้างเขาไม่รู้นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องการแจ้งความที่เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างโอเคครับสวัสดีครับ